Titan Mobile Application บันทึกตรวจสอบ QC งานสำรวจโครงการบ้านจัดสรร ออกเอกสารเป็นไฟล์ PDF และทำการแจ้งเตือนผ่านทาง Line Application ไปรับชมกันได้เลยครับ สวัสดีครับ กลับมาสู่หน้าเว็บของ AppSheet นะครับ เป็นเว็บที่ใช้สำหรับในการเขียนแอปพลิเคชัน ที่ใช้งานผ่านทางโทรศัพท์นะครับ ผมก็จะมา ทำการปรับปรุงนะครับ ในส่วนของแอปพลิเคชัน งานตรวจสอบ QC งานสำรวจโครงการบ้านจัดสรรนะครับไปรับชมกันเลยนะครับ เมนูที่ใช้ในการทำงานหลักจะมีอยู่ 2 เมนูนะครับ ก็คือ Add Project แล้วก็ Survey QC นะครับ ปุ่ม Add Project ก็คือปุ่มเพิ่มโครงการครับ สามารถที่จะกดแล้วก็บวกโครงการเพิ่มเข้าไปได้นะครับ ผมอาจจะใส่ รหัสของโครงการไปใหม่นะครับ แล้วก็ชื่อโครงการนะครับ อย่างนี้แล้วกันนะครับ ยกตัวอย่างให้ดูนะครับ แล้วก็กดค่า address หรือค่าพิกัดและ longitude ของ พื้นที่โครงการนั้นๆนะครับ ก็กด save ไปนะครับผม ต่อมานะครับก็มาเลือก Survey QC นะครับ เลือกหัวข้อที่ใช้ในการสำรวจนะครับ ผมก็จะมีให้เลือกอยู่ 2 หัวข้อนะครับ เป็นงาน QC สำรวจสาธารณูปโภค แล้วก็ QC ค่าระดับและพื้นที่แปลงนะครับ ก็กดเข้ามาในหัวข้อแรกก่อนแล้วกันนะครับ พอกดเข้ามาปุ๊บ เราก็มาทำการเพิ่มตัวนี้นะครับ เพิ่มรายการตรวจสอบนะครับ ในรายการตรวจสอบก็จะมีให้เลือกโครงการนะครับ สมมติผมเลือกโครงการล่าสุดเลยที่เราป้อนเข้ามานะครับ แล้วก็แปลงนะครับ กดแปลงได้เลยนะครับ แล้วกด next นะครับผม ต่อมานะครับ หากเราจะทำการสำรวจ ในรายละเอียดต่างๆนะครับ ผมจะขอยกตัวอย่างแค่สักหนึ่งรายการนะครับ หากผิว จราจรนะครับ ขนาดกว้าง สมมติผม ให้ไปที่ 8 เมตร หากเราสำรวจแล้วโอเคผ่านนะครับ แล้วก็กดผ่านได้เลยนะครับ หากไม่ผ่านเราก็กดที่ไม่ผ่าน มันก็จะมี pop up เด้งขึ้นมาให้เหตุผลที่ไม่ผ่านให้กรอกรายละเอียดลงไปนะครับผม ในที่นี้สมมุติผมให้ไม่ผ่านนะครับ ก็ใส่เหตุผลว่าผิวถนนไม่ได้ กวาดหน้าลายนะครับ หรือทำให้ลื่นนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ใส่คอมเมนต์ไปนะครับ หลังจากที่เราทำการตรวจสอบ แล้วก็กดคลิกรายละเอียดไปเรื่อยๆนะครับ ในหัวข้อที่ 1 หัวข้อที่ 2 หัวข้อที่ 3 หัวข้อที่ 4 นะครับ ใส่รายละเอียดให้ครบนะครับผม หลังจากนั้นนะครับ เราก็มา ในหลังจากหัวข้อที่ 5 นะครับ ได้ตรวจสอบครบถ้วนแล้วนะครับผมเรายังไม่ให้ผ่านนะครับ เรากด no นะครับ แล้วก็ระบุวันที่มันจะบอกให้ระบุวันที่ในการนัดตรวจครั้งต่อไปนะครับ สมมุติผมนัดตรวจครั้งต่อไปพรุ่งนี้นะครับ ก็กดวันที่ได้เลยนะครับ แล้วก็ทำการ ลงชื่อนะครับ ก็เซ็นชื่อกำกับ แล้วก็ใส่ชื่อคนตรวจสอบนะครับ นี่นะครับนายตรวจสอบ QC นะครับผม ก็ลงบัญชื่ออัตโนมัติตรงนี้ให้นะครับ สามารถเลือกแผนที่โครงการนะครับ หากเราไปตรวจสอบโครงการนะครับ ก็สามารถเลือกได้นะครับ ในที่นี้ผม ก็จะทำการ เลือกโครงการนะครับ สมมติเป็นอย่างนี้แล้วกันนะครับ แอดโครงการเข้ามานะครับ แอดรูปเข้ามาอีก สามารถถ่ายรูปได้อีกนะครับ 3-4 รูปนะครับผม ก็เพิ่มรายละเอียด เข้ามาอีกนะครับ นี่นะครับ เพิ่มเข้ามาเรื่อยๆนะครับ รูปที่2นะครับ ก็ถ่ายรูป ไปนะครับ ถ่ายรูปโครงการแล้วแต่จะถ่ายนะครับ ผมก็มีให้ถ่ายได้4รูปนะครับ แล้วก็อีกรูปนึงรูปหน้าบ้านแล้วกันนะครับ นี่นะครับ หลังจากนั้นก็ทำการกด พิมพ์ PDF อัตโนมัติตรงนี้ครับ มันจะกดให้อัตโนมัตินะครับ แล้วก็พร้อมเลขที่เอกสารตรงนี้นะครับ กดเซฟได้เลยนะครับ หลังจากที่เรากดเซฟไปนะครับ ให้ปุ่ม แดงๆนี้ โหลดค่าเก็บไว้ที่ AppSheet ก่อนนะครับ เพื่อที่จะทำการโชว์เอกสาร ขึ้นมานะครับ จะสังเกตว่า หน้าตัวของแปลงแล้วก็ขึ้นโนจะเป็นสีขาวนะครับ ต่างกันกับสีเขียวนี่อย่างไรนะครับ โอเคนะครับ มี pop-up เด้งขึ้นมานะครับ ตรงนี้นะครับ ผมสร้างกลุ่ม Line Application ขึ้นมานะครับ เพื่อทำการแจ้งเตือนในการตรวจสอบนะครับ ก็ เดี๋ยวผมอธิบายตรงนี้ก่อนแล้วกันครับ ก็คือปุ่มสีขาวนี่ก็คือถ้าเกิดเรายังไม่อนุมัติให้ผ่านนะครับ มันก็ยังจะไม่ขึ้นสีเขียวนะครับ แต่ถ้าเกิดผ่านแล้วจะขึ้นเป็นสีเขียวนะครับ เมื่อสักครู่นี้มี ไลน์แจ้งเตือนเข้ามานะครับ ผมก็ได้ทำให้สามารถที่จะกดพิมพ์เอกสารนะปุ๊บแล้วมีไลน์แจ้งเตือนมาว่าใครทำเอกสารอะไรไปบ้างนะครับ ก็จะมีนี่นะครับ งานตรวจสอบสาธารณูปโภคนะครับ ก็จะมีรายละเอียดให้ตามที่เรากรอกเข้าไปเลยนะครับ เราก็จะลงวันที่ด้วย แล้วเป็นนายตรวจสอบ QC เป็นคนบันทึกรายการครับ ซึ่งตรวจครั้งที่ 1 ยังไม่ให้ผ่านนะครับ ก็จะมีรายงานให้เป็นเรียลไทม์แล้วคือแจ้งเตือนอัตโนมัตินะครับผม ต่อมาเลยนะครับ ก็หากเราทำการตรวจใหม่นะครับ เราก็กดเข้าไปปุ๊บ ผมก็จะมีเพิ่มปุ่มเข้ามาให้นะครับ เป็นปุ่มปริ้นเอกสารนะครับ ตรงนี้นะครับ เพิ่มเข้ามาให้ แล้วก็ปุ่มข้างล่างจะเป็นปุ่มแก้ไขนะครับ ถ้าเกิดพิมพ์เอกสารนะครับ โปรแกรมก็ จะทำการเรียกเอกสารมาให้นะครับ นี่นะครับ ก็จะมีรายการที่เราตรวจ มาทั้งหมดนะครับ ก็จะเรียกมาให้นะครับ ในที่นี้เดี๋ยวผมไปทำการแก้ไขรายการก่อนเพื่อที่จะให้มันผ่านนะครับ สมมุติว่ารายการนี้ ทำการตรวจสอบถึงกำหนดนัดหมายแล้วก็ตรวจสอบไปเรื่อยๆนะครับ ตรวจสอบแล้ว หลังจากตรวจสอบครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 ให้ผ่านนะครับ ผมก็จะเซ็นชื่อใหม่ก็ได้นะครับ หรือชื่อเดิมก็ได้นะครับ แล้วก็ใส่ชื่อผู้ตรวจสอบนะครับ เป็นชื่อใหม่ก็ได้นะครับ คนใหม่ตรวจสอบ แล้วก็ลงวันที่ในการตรวจสอบนะครับ ก็ลงวันที่เดิมนะครับ ผม จะแอดรูปถ่ายเพิ่มเติมก็ได้นะครับ ก็กด save กด save ไปนะครับ ก็รอให้ ตัวนี้มัน sync ข้อมูลกับ AppSheet นะครับ ส่วนจะสังเกตเห็นว่า ตัวเลขจะขึ้นเป็นสีเขียวหมดแล้วนะครับ มาแล้วครับ Line Application ของกลุ่ม Line นะครับ ก็จะแจ้งเตือนนะครับ มาว่าโอเคตรงนี้นะครับ ผ่านแล้วนะครับผมของงานตรวจงานสาธารณูปโภคนะครับ ของบ้าน ตัวโครงการนี้นะครับ ก็จะเป็นอะไรที่สะดวกมากในการแจ้งเตือนให้กับผู้บังคับบัญชานะครับ หรือในกลุ่ม Line นะครับ ก็จะมีรายการเอกสารให้ตามนี้นะครับ หากต้องการเอกสารก็กดปุ่มตรงนี้นะครับ มันก็จะดึงเอกสารมาโชว์ แล้วก็สามารถบันทึกรายงานตัวนี้ส่งให้กับทางผู้บังคับบัญชาได้เลยนะครับ นี่นะครับ เป็นไฟล์เอกสารอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ซึ่งเหมาะสมมากในช่วงนี้นะครับ ลด งานกระดาษไปได้เลยนะครับผม โอเคนะครับสำหรับ ตัว QC นะครับนี่นะครับถ้ากดเข้ามาปุ๊บจะสังเกตได้ว่าเป็นสีเขียวนะครับแสดงว่ามันผ่านเลื่อนมาตรงนี้นิดนึงครับมันมีตรวจสอบหลายครั้ง 3 ครั้งนะครับ ก็ครั้งที่ 2 ผ่านแล้วนะครับ ต่อมานะครับสำหรับ QC ค่าระดับและพื้นที่แปลงนะครับ ก็คลิกเข้ามาได้เลยนะครับ ก็มาป้อนรายการเข้ามาเพิ่มเติมนะครับ ผมเลือกโครงการที่นี่นะครับ เลือกแปลง เลือกบล็อกนะครับผม แล้วก็มากรอกค่าละเอียดของตัวแปลงนะครับ ค่าระดับสมมุติโครงการระบุมาที่ 0.5 นะครับ ค่า elevation หน้างานตรวจได้ 0.45 นะครับ ก็ต่างกัน 5% ผ่านนะครับผม แล้วก็ ลงชื่อนะครับ ใส่ชื่อผู้ตรวจสอบนะครับ ต่อมานะครับก็มา next นะครับ เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ ใส่ค่าด้านนะครับสำหรับพื้นที่แปลงที่เป็นสี่เหลี่ยม นะครับผม สมมุติแบบเป็น 12 นะครับ อันนี้ 12.5 อันนี้ตามแบบ 9 ได้ 9.2 ได้ 9.5 แล้วกันครับ ต่อมาครับก็เป็น ในแบบระบุ 12 อันนี้เป็น 12.2 แบบระบุ 9 นี่เป็น 9.3 นะครับ ก็ถ้ามี ด้านอื่นก็คลิกด้านเพิ่มเติมเข้ามานะครับ แต่ในที่นี้ผม คลิกด้าน มี4ด้านนะครับ แล้วก็ตามแบบคำนวณได้ อันนี้คือเอามาจากตารางพื้นที่แปลงจัดสรรนะครับ ระบุเข้าไปปุ๊บ ก็ ความแตกต่างของพื้นที่ ต้องไม่เกิน 3% นะครับ ในที่นี้มันระบุมาคำนวณได้ 7.48% นะครับ ในที่นี้ผมจะระบุว่าไม่ให้ผ่านนะครับ ต้องไปทำการแก้ไข นะครับ แนวรั้วพวกอะไรเงี้ย แล้วก็ให้ทำการแก้ไขใหม่นะครับ แล้วก็ลงชื่อนะครับ เขียนไปครับ แล้วก็ ตรวจสอบวันที่ลงวันที่นะครับ ใส่ อันนี้ก็มานิดนึงแปลงนะครับผม ตรวจบ้านหลังไหนก็ใส่หลังนั้นนะครับ ถ่ายรูปไปนิดนึง เจาะดีเทลด้วยนะครับ ใส่การคำนวณอะไรก็สามารถใส่ถ่ายรูปเข้าไปให้กับ ตามที่ ทีมงานต้องการนะครับ รูปถ่ายรูปอะไรก็สามารถเพิ่มเข้าไปได้นะครับ แล้วก็กด save นะครับ หลังจากกด save โปรแกรมก็จะทำการ sync ข้อมูลไปที่ AppSheet นะครับ แล้วก็ระบุสถานะเป็นสีขาวว่าไม่ผ่านนะครับ หากผ่านจะเป็นสีเขียวนะครับ ก็ต้องรอให้มัน sync ข้อมูลกันนิดนึง รวมถึงก็หลังจาก sync ข้อมูลเสร็จมันก็จะแจ้งเตือนผ่านทาง Line Application นะครับ ลองรอสักครู่นะครับ มันกำลังทำการ sync ข้อมูลกันอยู่นะครับ หรือหากใครจะกดบวกตรงนี้ก็ได้นะครับ มันก็ sync ให้เหมือนกัน มาแล้วครับผม หลังจากที่เรา ทำการตรวจสอบมันก็จะแจ้งผลในการตรวจสอบมาให้นะครับ ก็จะเป็นพื้นชั้นล่างค่าระดับที่เราป้อนเข้ามานะครับ ว่าผ่านนะครับผม ต่อมานะครับ การตรวจ QC ของแปลงบ้านของแนวรั้วอะไรนี้จะไม่ผ่านตรงโนตรงนี้นะครับ ก็ เราก็ต้องไปทำการแก้ไขใหม่นะครับ หลังจากที่เราตรวจสอบสมมุติมันไม่ผ่าน เราก็มาแก้ไข ในส่วนของตัวแปลงบ้านนะครับ เราแก้ไขเรียบร้อยแล้ว สมมติมันต่างกันน้อยมาก 0.2 2 เซน ต่างจากของจริงก็ประมาณ จุด 01 1 เซน อันนี้ก็อาจจะต่างเป็น 11.98 ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็อาจจะเป็น 8.98 อะไรประมาณนี้ครับ ก็ โปรแกรมก็จะคำนวณให้ใหม่นะครับ ก็จะเป็น 27 ต่างกันกับทาง อยู่ประมาณแค่ 0.07 ไม่เกิน 3% นะครับ ก็แสดงว่าผ่านแล้วก็คลิกผ่านนะครับ ลงชื่อได้เหมือนเดิมนะครับ แก้ชื่อเป็นชื่อใหม่ก็ได้นะครับ ก็กดเซฟนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ก็ต้องรอตรงนี้ถ้าไม่รอก็กดคลิกเข้าไปครับ ก็ให้มันทิ้งเร็วๆหน่อย มาแล้วครับ ก็มาคลิกดูนะครับ นี่นะครับ ก็จะทำการตรวจสอบหลังจากไม่ผ่านก็จะระบุให้ผ่านแล้วครับ พร้อมกับลงวันที่ พร้อมคนตรวจสอบให้อัตโนมัตินะครับ เราก็สามารถที่จะทำการ พิมพ์เอกสารรายงานนี้ให้กับทางผู้บังคับบัญชา หรือว่าผู้บังคับบัญชาก็อยู่ในไลน์กรุ๊ปก็สามารถเปิดเอกสารได้เลยนะครับ ก็จะมีข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับ แผนผังบริเวณนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็จะมีปุ่มเพิ่มเข้ามาให้คือปุ่มปริ้นเอกสารนะครับ รวมถึงนี่ครับสามารถอาจจะเพิ่มรายการได้อีก นะครับในการตรวจสอบ ก็จะมีโครงการ เพิ่มเข้ามาได้นะครับ แล้วก็รายงานผ่านเป็น Line Application นะครับ ก็สามารถที่จะเพิ่มความสะดวกสบายให้กับทางทีมงานได้เลยนะครับ ไม่ต้อง นั่งกรอกเอกสารกันนะครับผม โอเคนะครับสำหรับ แอปพลิเคชันในการตรวจสอบ QC งานสำรวจของโครงการบ้านจัดสรรนะครับ ก็ หากใครมีความสนใจนะครับ ที่จะให้พัฒนา ในการทำเอกสารต่างๆ เกี่ยวกับงาน ตรวจสอบงานก่อสร้างหรือว่างานอื่นๆนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับผมอันนี้ ท้ายคลิปหรือว่าในลิงก์ข้างล่างที่เป็นช่องสื่อสารในการติดต่อกันนะครับ ก็สามารถแจ้งเข้ามาได้ครับสำหรับ วิธีการใช้งานแอปพลิเคชัน QC สำรวจนะครับ ก็น่าจะจบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ